พามาสัมผัส สาม Active Speaker ระดับ Professional Use ที่มาพร้อมแบตเตอรี่ในตัวครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพวกเราสองคนวันนี้พบกันในช่วง sounddd
Compare ครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพี่เทพพร้อมทีมงานนะฮะพาทุกท่านมาสัมผัสฮะลำโพงกลุ่มระดับ Professional Use หมายความว่าอย่างไรฮะ ต้องบอกว่าเขามีฟีเจอร์ฟังก์ชันนะฮะในการใช้งานเนี่ยระดับ
อ่า
Professional
ครับผม
ยกตัวอย่างท่านผู้ชมพูดง่ายๆเป็นภาพรวมนะ
อ่า ครับ
ก็ในเรื่องของ Input การใช้งาน
ถูกต้องครับ
การปรับแต่งคุณภาพเสียง
ครับ
นะฮะก็จะทำได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น
อ่า
อ่ะทีนี้ไปดูกันดีกว่า สาม รุ่น สาม ยี่ห้อที่หยิบยกมาในวันนี้มีอะไรบ้างครับ
เริ่มจากตัวนี้นะฮะ
อ่า
JBL EON ONE Compact ครับ
ครับผม โอ้โห นี่เรียงลำดับความสูงเลยนะ
อ่า ถูกต้องครับผม
<laughs>
อ่ะ ตัวที่สองครับผม
ครับผม
นี่คือ HK AUDIO MOVE แปด ครับ
ครับผม
และตัวที่สามครับผมด้านนี้ฮะ
ครับผม
นี่คือ MACKIE THUMP GO ครับ
เรามาเริ่มกันที่
JBL EON ONE Compact ครับ
มาดูสเปคกันเริ่มกันที่ดอกลำโพงครับผม
อ่า
ในส่วนของ Woofer เนี่ยเขาใช้ Woofer ขนาด
แปด นิ้วครับ
ในส่วนของ Compression Driver แหลม
ขนาด หนึ่ง นิ้วครับ
อย่างละหนึ่งครับ
ครับผม
ให้กำลังขับนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ โดยใช้ Amplifier แบบ Class D นั่นเองครับผมมาดูด้านหลังของ
ครับผม
JBL EON ONE Compact กันครับ เริ่มจาก Input กันก่อนครับ
ครับผม
ตัวนี้มี สี่ Channel Input ครับผม
สี่ Channel
สอง Combo
ครับผม
หนึ่ง Jack Phone
ครับผม
และก็ หนึ่ง ช่อง Auxiliary In ที่เป็น สามจุดห้า มิล
อ๋อครับผม
หรือสัญญาณที่มาจาก Bluetooth นะครับ
ครับผม
เอาล่ะ และก็ด้านล่างนะฮะ ยังมี หนึ่ง Pass Through Out นะ แบบ Jack Phone
ไวลิงก์สัญญาณออกไป
ถูกต้องกับ หนึ่ง Output ที่เป็น Headphone Out
ครับผม
แจ็ค สามจุดห้า มิลนั่นเอง
หูฟังเนาะ
และพิเศษฮะ นี่ฮะ ให้ ยู เอส บี มา สอง ช่องสำหรับชาร์จ device ภายนอก
อ๋อ
เอามาชาร์จโทรศัพท์ได้
ครับ ดีเลยครับ
ครับผม นี่มาโฟกัสในส่วนของมิกเซอร์กันชัดๆฮะ
อ่า ครับผม
นี่ครับท่านผู้ชมฮะ ในส่วนของมิกเซอร์ของเขาครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวฮะ
ครับผม อ่า
หลักๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Master Volume นะครับ
ควบคุมความดังรวม
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม gain
ปรับความไวนะฮะ
และสองปุ่มนี้จะเป็น อี คิว
ก็คือปรับโทนเสียงนั่นเองครับผม
ถูกต้องแหลมและเบส
ครับผม
ข้างล่างก็แถม Reverb มาให้
Reverb อืม ครับผม
รูปแบบการปรับของเขาเนี่ย
ครับ
ไฟแสดงสถานะเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี่เป็น
สีเขียว
แอลอีดีบิวข้างในนะ
ครับ
สวยงามดีท่านผู้ชม
ครับ
และด้านข้างนะฮะนี่ฮะเป็นไฟแสดงสัญลักษณ์ระดับแบตเตอรี่ครับ
อืม อ๋อ ครับผม
และฟีเจอร์อีกมากมาย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการ select เลือกไมค์หรือไลน์
อ๋อ สัญญาณที่เข้ามา
นี่มีการจ่ายไฟ phantom ได้ด้วย
สำหรับไมค์คอนเดนเซอร์นะฮะ
ถูกต้องและโหมด ducking ก็คือการปรับลดเสียงเพลงลงโดยอัตโนมัติเมื่อมีเสียงพูดเข้ามาตามช่อง
อืม
priority ครับ และนี่ครับผมขาดไม่ได้เลยฮะ
อ่า ครับผม
ฟังก์ชัน Bluetooth นั่นเอง
อ๋อ ครับผม
เราสามารถ stream เพลงนะครับ ผ่านสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตของเราได้นะครับ
ครับผม
อ่ะและต้องบอกเลยนะครับว่า JBL EON ONE Compact เนี่ยได้รับการออกแบบมาเนี่ยมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวท่านผู้ชม
เป็น digital mixer
เป็น digital mix นะครับผม
ครับ
ที่ผมพูดแบบนี้นะครับนี่ท่านผู้ชมฮะเขามีฟังก์ชันซ้อนกันในลักษณะของ digital mixer
ครับผม
เนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ยไฟ channel หนึ่งติดขึ้นมา
อ่า
การปรับแต่งตั้งค่าจะเป็นตามที่ผมพูดไว้เมื่อสักครู่
อ่า ครับผม
นะฮะปรับ gain ปรับแหลม ปรับเบส ปรับ reverb แต่ถ้าเกิดผมกดเลือกนะครับเนี่ยเปลี่ยน
ครับผม
channel เนี่ยเห็นไหมฮะมาเป็น channel สอง channel สาม เราก็ปรับทีละ channel
ครับผม
นะฮะ ไปจนถึง channel สี่ และถ้าเกิดผมกดอีกครั้งนะครับ จะมีไฟ
อ่า
แอล อี ดี สีเขียวเนี่ยปรากฏทุก channel นี่หมายความว่าเขาเป็นโหมด
อืม
mix นะฮะนั่นก็คือเป็นการปรับ volume ของแต่ละ channel ในทันที
อิสระเลย
ถูกต้องท่านผู้ชม
ครับผม
พูดง่ายๆอีกครั้งหนึ่งก็คือเราสามารถเลือกการปรับแต่งตั้งค่าทีละช่องนะครับ
อ่า
หรือนี่ mix volume คือปรับ volume ของแต่ละ channel ในทันทีเลย มาดูด้านหลังในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างครับนี่เห็นโลโก้ไหมฮะ
อ่ายังไงฮะ ครับผม
ท่านผู้ชมครับ สามารถใช้งานนะครับต่อเนื่องนะครับ สิบสอง ชั่วโมงในการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง
อืม
และแบตเตอรี่เองเนี่ยก็สามารถที่จะนี่เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้นะครับ
นะครับผมท่านผู้ชมในกรณีที่เรามีอีกก้อนหนึ่งมาสำรองเอาไว้แบบนี้นะ
ครับผม
และเจ้า JBL EON ONE Compact นะครับ ก็มีแอปพลิเคชันมาให้ใช้งานครับผม
อ่า ครับผม
ท่านผู้ชมสามารถหาโหลดได้จาก App Store และ Play Store ครับ
โอ้
แอปตัวนี้มีชื่อว่า JBL Compact Connect นั่นเองครับ
สีส้มๆเลยนะครับท่านผู้ชม
ถูกต้องเลยนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมเข้าโหมด
ครับผม
demo เพื่อให้เห็นภาพนะครับผม
อือฮึ
ผมพาแบบ Overview ท่านผู้ชม
อ่า
นี่ฮะ กดเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาแบบนี้นะฮะ
กดคำว่า Mixer
ถูกต้องเลยนะครับ หน้า Mixer เนี่ยเขาก็จะเป็นการจัดการในส่วนของ Input Mixer
เขาโชว์ Channel นะ
ทั้ง สี่ Channel
ครับผม
เป็นการควบคุมระดับเสียงกับเปิดปิดฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆนะเนี่ยเพิ่มลดระดับเสียงนะท่านผู้ชมนะเนี่ยนะครับนี่
โอ้ ครับผม นี่นี่นี่หล่อมากเลย
ถูกต้อง และดูแท็บต่อมาฮะเอฟเอ็กซ์
ครับ
นั่นก็คือ Effect นั่นเอง
ครับผม
แล้วก็เป็น Effect จาก Lexicon Engine ด้วย
ไม่ธรรมดา
ถูกต้องมี Reverb นี่
อ่า
Delay
อ่าฮะ
รัดคอ
คอรัสครับ
โอ้โห
แหม
แก้ง่วงนิดนึง
ครับผม
นะครับ มีอะไรอีกแท็บต่อมา อี คิว out
อี คิว out
โอ้โหเราสามารถปรับได้ถึง แปด band เลยทีเดียวนะ
อืม
ท่านผู้ชม แล้วก็มีเป็น Equalizer เป็นแบบ preset สำเร็จรูปอะ
อ่า
Flat Speed Music Perform
Music อือฮึ
และแท็บต่อมาครับ นั่นก็คือ Snapshot ครับผม
คืออะไรครับ
เราสามารถที่จะเซฟการตั้งค่าของเราเนี่ยไว้ได้ถึงนี่นี่นี่หนึ่งสองสามสี่เจ็ด
อ๋อ
preset เลยนะ
อ๋อ
เพื่อความรวดเร็วในการเรียกใช้งาน การตั้งค่าที่เราปรับเอาไว้
อ๋อ เซฟแล้วก็เรียกขึ้นมาใช้งานได้
ถูกต้อง Save and Load เห็นไหมฮะ
ครับผม
สุดท้ายฮะแท็บสุดท้ายเป็นในส่วนของ Firmware Update นั่นเองฮะ
อ๋อ ครับผม
เราสามารถกด Check for Update นะครับเพื่อ
อ่า
ความเสถียรในการใช้งานนั่นเองครับ
ครับผม
สุดท้ายนะครับต้องบอกว่าเจ้า JBL EON ONE Compact เนี่ย
อ่า
มีน้ำหนักรวมอยู่ที่ แปดกิโลกรัม
กิโล
และราคาณวันนี้นะฮะอัปเดตอยู่ที่
ณวันนี้
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท รวมแวตพร้อมจัดส่งทั่วประเทศครับ เจ้า HK Audio Move แปด มาเริ่มกันที่ดอกลำโพง Woofer
แปด นิ้วครับ
เสียงแหลม
Commission Driver หนึ่ง นิ้วครับ
ให้กำลังขับอยู่ที่
หกสิบ วัตต์
โดยใช้ Amplifier แบบ Class D นะครับผม มาดูด้านหลังครับของเจ้า Move แปด กันดูในส่วนของ Channel Input กันครับผม มี สี่ Channel Input ครับผมนี่ฮะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งและ
อืม
สอง เป็น Combo
ครับ
สาม เป็น Jack Phone นะครับ
ครับผม
และ สี่ เนี่ยก็เป็น Bluetooth นั่นเองท่านผู้ชม
อืม
สังเกตได้ว่า Channel หนึ่ง และ สอง เนี่ยการปรับแต่งตั้งค่าเนี่ยจะมีในส่วนของการปรับ Volume และ
อ่า
อี คิว แหลมและเบส
อ่า
ให้เอฟเฟกต์มาตัวหนึ่งเป็น Reverb
ครับผม
นะฮะหนึ่งและ สอง เหมือนกันเลย ในส่วนของ Channel สาม ครับผม
ครับ
พิเศษสักหน่อยนี่
อ่า ยังไงฮะ
Guitar Cab Simulation
ยังไงครับตัวนี้
เอาใจสายกีตาร์เลย
อ๋อ
คือเขาก็มีการจำลองแบบ character เสียงออกมา
ครับผม
จำลองเสียงตู้ออกมา
ครับ
มีหลากหลายรูปแบบให้เลือก
อือฮึ
มันจะอยู่ในส่วนของแอปพลิเคชัน
ครับผม
เดี๋ยวไปพาชมกัน นอกจากนั้นก็เป็นการปรับ Volume อี คิว แหลมและเบส แล้วก็มี
อ่า
Reverb แยกมาให้ต่างหากครับ
ครับผม
และ Channel ที่ สี่ ครับผม อิสระเลยนะครับ ก็คือในส่วนของ
อ่า
Volume Bluetooth เพียวๆเลย
อ๋อ ครับผม
สุดท้ายด้านล่างเป็น Master Volume ครับ
อันนี้สังเกตได้ไหมออกแบบแบบเรียบง่ายเนาะ
ใช้ง่ายปรับได้รวดเร็ว
ครับผม
มาดูข้างๆ Channel Input นะครับ มีอีกครับท่านผู้ชมฮะ
อ่า
มีอะไรบ้าง
ครับ
ใส่ foot switch ได้
ฮะ
อ่าที่ไว้ควบคุมในส่วนของการจำลองเสียงไงเสียงกีตาร์เอฟเฟกต์แบบนี้นะครับ
ครับ ทางเท้า
ถูกต้องเลย แล้วก็มีนะครับ Effect Channel สามเนี่ยมี Send Return ด้วย
อ๋อ ต่อได้
ถูกต้องเลย
ครับผม
ข้างๆเป็น Auxiliary In Out นะฮะขนาดสามจุดห้า
ครับผม
นะครับ
อ่า
และช่อง Service นี่ก็คือเป็น ยู เอส บี เนี่ย เป็น Micro ยู
ครับ
เอส บี ก็เอาไว้อัปเดตเฟิร์มแวร์นั่นเอง
อ๋อ
ตรงนี้เป็นปุ่ม power
ครับผม
และตรงนี้ฮะ นี่เป็นจุดเชื่อมต่ออะแดปเตอร์นั่นเอง มาดูในส่วนของแบตเตอรี่นะฮะของเจ้า
ครับ
Move แปด กันบ้างนี่
เป็นยังไงฮะ
อยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะ นี่ครับเมื่อเปิดฝาออกมาแล้วนะครับ จะพบแบตเตอรี่อยู่ถึงนี่สองก้อนท่านผู้ชมเป็นไงฮะให้มาสองก้อนเลยทีเดียวนะครับ
ครับ สองก้อนเลย อือฮึ ครับผม
นั่นแปลว่าเราสามารถจัดสรรพลังงานนะฮะของแบตเตอรี่ได้อย่างอิสระ
ครับผม
นั่นก็คือในเวลาใช้งานจริงเนี่ยเราสามารถใส่แบตพร้อมกันสองก้อนก็ได้
โอ้
นะฮะก็เพิ่มความจุแบตเข้าไป
ครับผม
หรือจะใช้งานทีละก้อน
อ๋อ แบบนี้ก็ได้
ก้อนหนึ่งใช้ก้อนหนึ่งชาร์จ และถ้าเกิดเราชาร์จเต็มนะพี่เทพทั้งสองก้อนนะ
ครับผม อ่าฮะ
จะทำให้เราสามารถใช้งานเจ้า Move แปด ได้ต่อเนื่องยาวนานถึง สิบเอ็ด ชั่วโมงครับ
โอ้ ก็ไล่เลี่ยกันนะฮะ
ต่อมานะครับผมเจ้า เอช เค Move แปด เนี่ยก็มีแอปพลิเคชันมาให้ใช้งานเช่นเดียวกัน
ไม่น้อยหน้านะครับ
ถูกต้องเลยเข้าไปดูกันดีกว่าหน้าตาเป็นอย่างไรผมเข้าโหมด
ครับ
Demo Mode นะฮะเพื่อให้ เห็นภาพ
Demo Mode
ก็จะมีแท็บสี่แท็บมาคล้ายคลึงกับ JBL เลยครับ
ครับผม
แท็บแรกก็จะเป็นหน้ามิกเซอร์นะฮะที่เอาไว้ควบคุมในระดับเสียงในแต่ละ
อ่า
Channel นั่นเองครับผม
โอ้ มี edit มี mute
ถูกต้องเลยนะครับ Edit เนี่ยทำอะไรได้บ้างเข้าไปดู ก็ปรับเหมือนตัวหลังเครื่องเลย
อ่ะ ครับผม
แหลม Bass Reverb
ครับผม
นี่ก็แถม Feedback Cancellation มาให้ด้วยนะ
อ่าฮะ
เนี่ยในกรณีที่ใช้ไมโครโฟนเนี่ยช่วยได้เยอะเลย
ครับผม
ไปดูฮะแท็บต่อมาคาราโอเกะครับผม
โอ้ ยอดเยี่ยมเลย
นี่น่าสนใจมาก ๆ เขาให้ฟังก์ชันมานะครับ เขาจะใช้ได้ในส่วนของ สอง Input นั่นก็คือ Input ที่มาจาก Auxiliary In
อ่า
กับ Bluetooth นั่นเอง
ครับผม
ทำอะไรได้ นี่ฮะ Vocal Cancellation
อืม
ตัดเสียงร้อง
อ๋อ
เราเคยทดสอบแล้วก็คือประมาณว่าเอาเพลงทั่วๆไปเนี่ยมาทำเป็นเพลงคาราโอเกะไง
อ๋อ
เนี่ยฮะเราสามารถตัดมากตัดน้อยนะครับผม
ครับผม
ต่อไปแท็บ Guitar Effect ครับ เอาใจผู้ที่ชื่นชอบกีตาร์ครับ
รอรอรอ
จาก Selection ด้วยนะ
selection นะ
นะเป็น Guitar Speaker Simulation ก็จะเป็นเหมือนกับการจำลองเสียงตู้กีตาร์
ถูกต้องครับอ่า
นะครับเนี่ยก็จะมีแบบว่า Green Back นะครับผม
อ่า คือจะใช้ตัวไหนก็กดโหลดมา
ถูกต้อง Blue นะครับ
อืม แบบนี้นะฮะ
มือกีตาร์เขาจะรู้กัน Vintage นะก็จะให้เสียงแบบ
อ๋อ
Vintage Vintage หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผมครับ
และนอกจากนะครับ Guitar Speaker Simulation แล้วเขาก็ยังมีเอฟเฟกให้มาอีกต่างหาก
อ๋อ เอฟเฟกต์กีตาร์นะฮะ
ถูกต้อง
นี่นี่
Tremolo
tremolo
Chorus
อ่า
Flanger
อันนี้ก็แบบพื้นฐานนะนะเพียงพอนะ
แล้วก็ปรับได้นะครับ ความกว้างความลึกเอฟเฟกนะครับ
ครับผม
หน้าสุดท้ายครับผม Setting ทั่วไป
ครับผม
นะครับผมตั้งชื่อได้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ตั้งเวลา Standby เปิดปิดเครื่องได้นะครับผม
อ่า
และสุดท้ายครับ เช่นเดียวกันเป็นการ save scene ครับ นี่ save ได้ตั้งเก้า preset นะ
อ๋อครับผม
save เสร็จแล้วก็เรียกขึ้นมาใช้ได้
ดีมากครับ
ในส่วนของน้ำหนักตัวของเขาครับอยู่ที่
ครับแปดจุดห้า กิโลกรัมครับ
และ HK Audio Move แปด ครับราคาอยู่ที่
ครับ
สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท รวม แวต พร้อมจัดส่งทั่วประเทศครับผม
ครับผม
ก็มาถึงตัวที่ สาม ครับผมนี่ก็คือ
MACKIE THUMP GO ครับ
มาดูสเปคกันเริ่มกันที่ดอกลำโพงนั่นเอง ในส่วนของวูฟเฟอร์ก็มีขนาด
แปด นิ้วครับ
ในส่วนของเสียงแหลม
Commission Driver หนึ่ง นิ้วครับ อืม
ให้กำลังขับสูงถึง สองร้อย วัตต์นะฮะท่านผู้ชม
ก็เป็นแอมคลาสดีเหมือนเดิม
ถูกต้องเลยต้องบอกว่ากำลังขับเยอะที่สุดในกลุ่ม
ครับ ครับผม
นี่ก็เป็นด้านหลังของเจ้า Thump Go มี
ผม
สอง Channel Input
ครับ
นี่เป็น Combo Jack นะครับผม
อ๋อครับผม
ใน Channel หนึ่งจะมี Select ให้เลือกครับ เป็นไมค์เป็น Line
ครับผม
Channel สองเนี่ยเราสามารถเลือก Input ได้อีกแบบหนึ่งก็คือเป็น Mini Stereo
อ๋อ
สามจุดห้า มิล
ครับผม
นะครับผม และในแต่ละ Channel ก็มี Volume มี Knob Volume นะครับ ปรับควบคุม gain นะครับ
ครับผม
และตรงนี้ก็จะเป็น Volume Main นะครับ
อือฮึ
นี่แล้วเขาก็มี หนึ่ง ช่องที่เป็น True Out นะ
ไว้ลิงก์สัญญาณออกไป
ถูกต้องเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ Type ครับ มาดูด้านบนกันบ้างครับผมนี่ฮะเขาเขียนไว้ว่า voicing mode ครับผม
คือยังไงฮะ
มันก็เหมือนกับลักษณะที่เป็น ดี เอส พี preset อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นรูปแบบของเสียงนะครับ
อ๋อครับผม ครับ
มี สี่ รูปแบบนะครับ
ครับ
Music
อ่า
Speech Monitor Subwoofer
อ๋อ ครับผม
แตกต่างกันออกไปนะฮะ และด้านข้างครับผมนี่ฮะ outdoor mode กดขึ้นมาปั๊บ ในกรณีที่เราใช้งานในพื้นที่ outdoor โล่งกว้างเนี่ยเขาก็จะ boost เสียงขึ้นมานะฮะ
อ๋อ
Music Ducking ครับผมนั่นก็คือในส่วนของการลดหรี่เสียงเพลงลงเหมือนเราเปิดเพลงแล้วมีเสียงพูดเข้าไปเนี่ยเพลงก็จะเบาลงโหมดดี
ครับผม อืม
เจอันแนวแนวนี้นะครับผม
เป็นโหมดดีเจครับผมครับ
Feedback Eliminator นะครับ
คืออะไรฮะ
ก็จัดการลดเสียงหวีดเสียงหอนที่อาจเกิดขึ้น
อืม
นี่แล้วก็เป็นปุ่มปรับนะฮะไฟ แอล อี ดี ด้านหน้าเครื่องนะครับ
ครับ
และนี่ฮะท่านผู้ชมครับ นอกจากปุ่ม pair ของ Bluetooth แล้ว ยังมีปุ่มลิงก์ด้วย นั่นแปลว่าเราสามารถที่จะลิงก์สัญญาณไปยังเจ้า Thump Go ใบที่สองได้แบบไร้สาย
โอ้ เหมือน ที ดับเบิลยู เอส อะนะ
โอ้ คล้ายๆกันนะ
ครับผม
แต่เขาไม่ได้เขียนคำว่า ที ดับเบิลยู เอส เขาจะเขียนง่ายๆว่า
อ่า
link to a second Thump Go
อ๋อ คือลิงก์ไปใบที่สอง
อืม
ครับผม
ครับผม และนี่ฮะ เป็นในส่วนของแบตเตอรี่เจ้า Thump Go อยู่ด้านล่างเลยเนี่ยอยู่ติดกับ
ครับผม
pole mount
ครับ
นะครับผม เราสามารถ swap หรือเปลี่ยนแบตได้เช่นเดียวกันแต่แนะนำนะครับว่าให้ชาร์จให้เต็มก่อนใช้งานนะครับ
อ่า อ่า
เพราะว่าเขาสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียว
ก็ไม่น้อยนะครับ
ครับ ต่อมาครับผมเจ้า Thump Go เองเนี่ยก็มีแอปพลิเคชันมาให้ใช้งานเช่นเดียวกัน
อ่า ไม่แพ้กันนะฮะ
นะครับ ถูกต้องเลยครับผม แอปชื่อว่า Thump Connect ทู ครับ
อืม
นี่ฮะ เข้าไปดูกันเลยนะครับผมนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะ
โอ้
นี่ครับเขาจะเป็นหน้าตาแนวตั้งแบบนี้ท่านผู้ชม
ครับผม
นี่ฮะ เราก็สามารถที่จะปรับนะครับ slide fader นะให้อารมณ์แบบ fader นะ
อ่า ครับผม
ในแอปนะ เพื่อควบคุม volume ในแต่ละ channel
ครับ
อันสุดท้ายนี้ก็จะเป็น volume main นะครับ
เอ่อ master รวมทั้งหมด
ด้านล่างฮะ Speaker Voicing นั่นก็คือ อี คิว Preset
preset ที่กล่าวมาข้างต้นนะฮะ
ถูกต้อง Music Speed Monitor Sub นะครับ
ครับผม
และด้านล่างฮะนี่ฮะ Outdoor Mode นะครับสามารถ on off ได้จากแอปพลิเคชันได้
อ๋อ ออกง่ายๆเลยนะฮะ
ไปดูโหมด Advanced กันบ้าง
อ้าว มีอะไรอีกฮะตัวนี้
นี่ฮะ เราสามารถที่จะ link speaker นะฮะ ไปยัง Thump Go อีกใบหนึ่งได้
ถ้าซื้อไปสองใบแบบนี้
ถูกต้อง
อืม
ในการใช้งานเนี่ยเราสามารถเลือกได้ สอง แบบ
ครับผม
เป็น zone mode หรือ switch เป็น แอล อาร์ zone mode นี่ก็คือตั้งกันคนละที่ นั่นก็คือเป็น
อ่า
mono นั่นแหละ
เป็นโมโน
แต่ถ้าเกิดสวิตช์เป็น แอล อาร์ เนี่ยนะครับ
อ่า
นั่นก็คือ
แบบ stereo mode
เป็น stereo mode เนี่ยแยกซ้ายแยกขวานะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ยังมีฟังก์ชันให้เราเลือกฮะ
อืม
Auto Connect Auto Link นะครับ เปิดไฟด้านหน้าหรือเปล่า เปิดโหมด Feedback หรือเปล่า เหมือนกับที่อยู่หลังเครื่องนะฮะ
อืม
Music Ducking นะครับ
อ๋อ โหมดดีเจ
รวมไปถึงการ Custom อี คิว แต่การ Custom อี คิว ของเขาเนี่ยจะเป็นการปรับแบบอ่าหยาบๆนะนะฮะให้ให้ปรับได้ง่ายๆนะฮะ
อ๋อ ก็ขึ้นลงแบบนี้เลย
ถูกต้องโดยเป็นการแบ่งระหว่างย่านเสียงต่ำกับเสียงแหลม
อ๋อฮะ
ครับผม และเขาเองก็ยังสามารถที่จะโหลด snapshot นะฮะ นั่นก็คือการ save preset นั่นเอง นี่ครับ โดยเราสามารถสร้าง snapshot ได้สูงสุดถึง สิบ preset ครับผม
ว้าว
แล้วก็เรียกมาใช้งานนะ สุดท้ายน้ำหนักของเจ้า
อ่า
Thump Go อยู่ที่
แปดกิโลกรัมครับ
และ MACKIE Thump Go ครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่ มื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รวมแวตพร้อมจัดส่งทั่วประเทศเอาละครับ ถึงเวลาไปทดสอบคุณภาพเสียงกันแล้วครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคุณภาพเสียงของทั้งสามใบครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมมีตัวเลือกในใจแล้วหรือยังครับถ้ายังไม่มีพี่เทพพร้อมทีมงานให้ข้อสรุปดังนี้ครับ
อ่า
เรามาเริ่มกันที่ JBL EON ONE Compact ก่อนคุณภาพเสียงเป็นอย่างไรครับ
ก็ต้องบอกว่า character เสียงของ JBL เนี่ยนะฮะ ก็ไม่ทิ้งลายนะ
น่าแน่นอน
ก็เรียกว่าสดชัดแจ่มจริงนะฮะ
และที่พี่เทพบอกนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเสียงเบสแบบว่าก็หนักแน่นตามสไตล์
อ่าอ่า
เจบี แอล ใช่ไหม
ครับผม ครับ
เขามีกำลังขับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์เองนะ
โอ้ ครับผม
น่าประทับใจนะครับและนอกจากนั้นนะความโดดเด่นเราสามารถปรับแต่งในการใช้งานได้โดยละเอียดการใช้งานจากข้างเครื่องเนี่ยเห็นไหม
ครับ อ่า
มีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ถูกต้องครับ
ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชัน Phantom
อือฮึ
รองรับการใช้งานร่วมกับไมค์ประเภทคอนเดนเซอร์
อ๋อ ครับผม
อ่าโดดเด่นนะ
ครับ
และนอกจาก มิกเซอร์ดิจิตอลที่ built in มาข้างเครื่องแล้วนะ
อา ถูกครับ
เรายังสามารถปรับแต่งตั้งค่าโดยละเอียดผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วย
สามารถดาวน์โหลดได้
ถูกต้องเลย
ครับ
ต่อมาครับมาดูเจ้า HK Audio Move แปด กันบ้างฮะถึงแม้ว่าเขาจะมีวัตต์เนี่ยน้อยกว่าเพื่อนนะ
ครับ น้อย อืม
แต่คุณภาพเสียงต้องบอกว่ากลมกล่อม
เขาเรียกว่า balancing ดีมาก
ถูกต้องเลยครับผม
ครับ
และจุดที่เป็นข้อโดดเด่นนะฮะ เป็นไฮไลท์เป็นในเรื่องของ Input การใช้งาน
อ๋อ มิกเซอร์ที่ built in เข้ามา
สี่ Channel ตรงเนี้ย
สี่ Channel
ต้องบอกว่าใช้งานง่ายมากๆ
อุ๊ย เพียงพอนะ
คือเป็นมือหมุนเนี่ยเป็น knob ปรับ
โอ้ ใหญ่ดีนะ
ถูกต้องอารมณ์เหมือนเราใช้บนมิกเซอร์ไง
ชัดเจน ครับผม
สะดวกและรวดเร็วสำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานง่ายๆและความรวดเร็ว อย่างเช่นนักดนตรีไงอยู่บนเวทีเงี้ยปรับได้ง่ายๆ
อ๋อ ครับ และนอกจากนี้มีอะไรเพิ่มเติมครับ
เป็นในเรื่องของแบตเตอรี่ของเขา
ยังไงครับ
เขาเป็นตัวเดียวที่มีแบตเตอรี่มาให้ถึงสองก้อน
ว้าว
เราสามารถสลับแบตกันไปชาร์จก็ได้
อืม
คือต้องพูดว่าเขาเป็นตัวที่สะดวกที่สุดในการนำไปใช้งานนอกสถานที่
ก็เรียกว่ามีความยืดหยุ่นสูงนะฮะ
ถูกต้องเลยครับ
ครับผม
มาถึงตัวสุดท้ายครับผม นั่นก็คือเจ้า MACKIE Thump Go นั่นเองฮะท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่าอย่างแรกเลยที่เราต้องชมกันเป็นเรื่องของคุณภาพเสียง
อา อา โอ้ ถูกครับ
กำลังขับ สองร้อย วัตต์ของเขา
ครับ
ต้องบอกว่าเยอะกว่าเพื่อนๆ และไม่ใช่แค่วัตต์เยอะอย่างเดียวนะ เสียงดีซะด้วย ท่านผู้ชมเสียงเปิดเสียงกว้างมากๆ
เรียกว่ากลางแหลมนี่แบบพุ่งชัดเลยนะ
ถูกต้อง แล้วเมื่อสักครู่นะครับพี่เทพเขาไปแอบส่องหน้าตู้นะ
อะฮะ ครับ
เขาจัดวางแปลกดีนะ
ก็นั่นน่ะสิ
เขาเอาวูฟเฟอร์ไว้ข้างบน
อะฮะ
อ่ะ แหลมไว้ข้างล่าง
ครับผม
เออ
เออ
ก็ต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ของรุ่น Thump Go เขานะครับท่านผู้ชม
ครับผม
แน่นอนครับชมคลิปแล้วนะแล้วท่านผู้ชมสนใจ
ครับผม อะ ทำไงดีครับ
ก็เรียนเชิญครับผม
อา
มาทดสอบนะครับคุณภาพเสียงนะครับ ได้ที่ช็อปหน้าร้านของเรา
ครับผม
ได้ทั้งสามรุ่นเลย
สาม รุ่นนี้นะ
ว่าชอบตัวไหนนะครับเพราะว่ารสนิยมไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านก็แตกต่างกันออกไปครับ
ครับ มาทดลองทดเสพได้เลย
ทดลองทดสอบ
อ๋อ โอเคครับ
โอ้ โห
<chuckles>
ต้องบอกว่าเสพเสียงด้วยหูอย่างนี้ใช่ไหม
โอเค ถูกต้องครับ
ท่านผู้ชมครับ เอาละครับ หรือเบื้องต้นนะครับเข้าไปเยี่ยมชมข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเรา
อา อา ครับ
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sounddd ดอท shop นั่นเองครับผม
ครับ
ก่อนจบคลิปครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะฮะ
อืม อา
หรือว่ากด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกผมและทีมงานครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าฮะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลารับชม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ